ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มากัน3คนครับ
ถ่ายมูเด้ เข้าไปจอดข้างในเลย
นี่ครับมา3คนนะ3พี่น้อง <laughs> วันนี้มาล่าหนูนะครับ3คน <laughs> อยู่บ้านเบื่อครับ <laughs> มาหาประสบการณ์ในป่านะครับ <laughs> นี่ครับ ดูรถเลยครับควันออก โอ้
ไม่เอารถผมแรง
รถเก่าครับ
เอาไว้ขึ้นดอย
เลยครับควันออกขนาดไหน <laughs> เนี่ยวิวสวยมากครับทิวทัศน์ สวนส้ม
ควันเยอะครับ
วันนี้อยู่บนเขานะครับ <laughs> สวนข้าวโพด ชาวบ้านก็อาจจะทำนานนะครับทิ้งเอาไม่ได้ตัด
อะไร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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ไม่ได้เผา
โอ้กินน้ำก่อนคอแห้งเหนื่อยชิบหาย
ทำคุยคู่มาเกินไหนเด้อ
เดี๋ยว
ไหนไหน
ดึงนิ้วมาเนี่ย
เฮ้ยลังมาส้มเออ
เดี๋ยวติดตามชมช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยว นี่นะครับเราเจอทางหนูนะครับใส่กับหนูที่เป็นแบบนี้นะ ครับ คนใส่ครับพรานป่า ครับ วิวสวยไหมครับท่านผู้ชม มากัน 3คน
โอ้คือทางชาวบ้านเลย
ชาวบ้านกลับบ้าน ตอนนี้กำลังเดินตามทางนะครับใช้ไปตามทางครับ
ไหน
เน้นความสนุกความฮานะครับ ท่านผู้ชม ดูวิวครับสวยมากเลยครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าเขาเผาปลาเผาอะไรพวกนี้ครับควันมันเยอะ ไม่ค่อยเห็นเขา
ตอนไหน
เดินไปข้างในเรื่อยเลยลงตามทางนะครับใส่ตามทางไป เอาเราลงผิดทางเปล่าวะ เดี๋ยวเอกเราลงผิดทางว่ะมาทางนี้ดีกว่า เราน่าจะลงตรงยางพาราลงไปอะตรงนั้นอะ จำเขาได้อยู่ไหม วางตรงนั้นเหรอ นี่นะครับ ผ่านปลาเจอหนึ่งทางนะครับ ผ่านปลาคนที่สองนะครับ คนที่ขี่รถมีควันเมื่อกี้
เอ๊ะว่าไงบอกว่าด้านบนนู่นตรงกระโพดเยอะนู่นอาจจะมีหนูเยอะ
ผมกำลังทำคลิป ใหม่ๆนะครับกดติดตามติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
โอเค
ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ไม่แว่ผม
ไป เฮ้ยไปข้างบนดีกว่า
ไป ครับ
มันมีทางข้างบนอ่ะ เรากลับไปทางเดิมนะครับ เรามาผิดทางครับทางตัน เดี๋ยวไปดูตอนใส่กับดูกัน อันต่อไปนะครับ นี่ครับมาถึงที่เป้าหมายต่อไปนะโอ้โหดูนะครับ โอ้โหมันกินขนาดนี้มันยามหน้าชาวสวนกันชัดๆนะนี่ครับ มันกินนอนกินนอนอย่างเดียวครับ
โอ้นี่ครับทางครับนี่โอ้
ใส่ข้างบนเลยครับ
นี่ทางโคตรดีเลยครับ
พี่พันปลาครับใส่ข้างบนเลยครับ
ตรงไหนครับ
ตัวนี้นะครับ
โอเคครับผม
นี่ครับใส่ข้างในเลยครับ ดูครับมันยามชาวสวนชัดๆครับเนี่ย ตอนที่มันไม่ได้ทำสวนทำอะไรนะครับดูเนี่ยมันกินครับ ชาวสวนขาดทุนพอดีครับ ผมก็เลยมากำลาบมันหน่อยครับ นี่ครับ พานกำลังทำ ไม่ต้องใส่เข้าไปข้างในถอยอีกนิดนึงครับ ถอยไปครับไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับตรงนั้นครับมาเลยครับ ลองหายด้วย นะพานเอกอยู่ข้างล่างนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแต่ผมซูมให้ดูครับ นี่ครับพานเอก นี่ครับพานเอก เนี่ยตรงนี้
ข้างล่างนี่มีทางเยอะ
ใส่แล้วใส่ไปเรื่อยๆครับรัวๆเลยครับไม่ต้องกลัวเจอทางใส่ไปเลยครับ
นี่ครับนี่ครับทำตรงนี้โอ้โหสุดยอดครับ
ตอนนี้มันเยอะครับ โอ้ครับนี่ครับทางกันนะ โอ
เอายาไว้ท่านผู้ชมดูนะครับผม
้ ผมว่านี่มันยามชาวสวนชัดๆนะครับมันกินไปกินไปครับโอ้ เนี่ยใส่ตรงนี้นะครับนะพี่
ดูว่าข้างนอกนี่ข้างในนี่เยอะ
ไม่ใส่ข้างในครับใส่ข้างนอกนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ท่านผู้ชมอาจจะว่าผมนี่ทำแบบ ใส่กับหนูนี่คือ อาจจะฆ่าชีวิตมันแต่ว่าอันนี้เราทำเพื่อ
เป็นวิถีชีวิตนะ
เอาชีวิตรอดนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านครับ ของคนบ้านนอกนะครับเขาทำกันนี้กันหมดครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราไม่มีอะไรกินครับ ไม่มีอะไรจะกินจะอยู่ครับ
นะครับ
คนบนดอยสมัยนี้ก็ไม่มีน้ำใช้เหมือนกันครับ นี่ครับพี่ เอใส่ตรงนี้อันนึงครับ
ตรงนั้นเลยแหละครับ
ใส่ตรงกลางเลยหนึ่งอันเลยครับลงข้างล่างเลย นี่
ตรงไหนครับผม
พี่เอดูตรงนี้ นี่ดีไหม ทางนี้เรามาดูข้างล่างดีกว่า ไปข้างๆกันไปกันเกินไปมันก็ไม่ดี โอ้โหนี่ครับท่านเอ นี่ครับ
ก็ดีนะ
ทางรถไฟนะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมดูครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม ติดกันเลยนะครับ ดูครับ ผ่านเอ
ครับผม
กล้องไม่โฟกัสนะครับ โอเคครับโฟกัสแล้วครับ
โอเคครับทุกคน
โอเคครับไม้เลยครับมัดเลยครับ
สายไม่มีครับทุกคน
กลัวมันหายนะครับมัดเลย หาเชือกที่มามัดก็ได้ ตอนนี้ยูนูมันเยอะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนคืนด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายทำไปก่อน มาดูพรานเอกเข้ามากันดีกว่าครับ ท่านผู้ชม
ผมนี่ครับดูมันอยู่ใต้ก้อนหินครับทานอีกครับ
พรานเอกกำลังทำ
ไม่จ้า
นี่นะครับ
นี่พรานเอกเข้ามานะครับ
โดน 100% แน่นอนครับ
อันนี้นี่พรานที่ว่าไม่ค่อยมานเท่าไหร่นะ
โอ้นี่ครับดูนี่
ใส่แล้วใส่ข้างบนนะครับ
สุดยอดมากครับตอนนี้เราไปทางไหนต่อครับทุกคน
ไป
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลงไปตามทางนี้ลงไปนะครับสุดข้างล่างปุ๊บเราก็จะไปขึ้นตามห้วยนะครับ ตาม ในป่านะครับ ตามห้วย เดี๋ยวเราคืนจะมีการถ่ายวิดีโอจับปูนะครับปูดอย
ทางไปของหนูด้านบนนี้อย่างดีเลยครับดูนะครับ
เดี๋ยวไปดูตอนต่อไปนะครับตอนเจอทางหนูไปนะครับ
นี่นะครับ นี่ครับดูครับ
มีปลาไหมครับ
อันนี้คือพาดเอกใส่นะครับ
โอ้สุดยอดมากครับทุกคน
เนี่ยนะพาดเอกใส่นะครับ ดูทางไปครับสุดยอดมากครับ ให้ดูเอาตีนทิพย์เนี่ยครับตีนทิพย์หน้ามันได้ครับ พูดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้กำลังเดินทางออกจาก จุดที่สอง นี่ครับสถานที่ต่อไปเรามาอยู่ในลำธารนะครับ นี่ครับ ผ่านป่าสองคนครับ ผ่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านการดักหนูนะครับ
จัดการเลย
นี่ครับ เอาส้มใส่ครับผมขอเอาส้มใส่ครับ
ไม่มีส้มครับส้มหมดแล้วครับ
เมื่อกี้เห็นพี่เก็บอยู่นี่ครับ
โอ้ผมกินแล้วครับหิวข้าว
โอเคงั้นก็ใส่ไปเลย
ไม่เป็นไรครับ หิวข้าวตั้งแต่เช้าไม่ได้กินเลย
เนี่ยผ่านป่าคนที่สองครับ เข้าป่าต้องพกพระนะครับ ไม่พกพระไม่ได้นะครับ พระจะสั่นนิดนึงครับ พอดีไม้มันดีดใส่หน้าผม ขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับ หน้าพานป่าครับ
ครับผม
ใส่ใต้หินนั้นหลังนึงครับ เนี่ยเวลาใส่หนูในห้วยในลำธารนะครับเราต้องใส่ข้างๆหินนะครับ หนูมันจุ่มครับ
โอ้โห
เนี่ย ท่านผู้ชมดูครับเป็นธรรมชาติดีมากครับโอ้ เย็นสบาย ที่บ้านนี่ร้อนร้อน มาอยู่ในป่านี่เย็น
ต้องสู้ด้วยยิน
อันนี้ใส่ไหมพี่ อุ้ยห้อย
เนี่ยพรานป่าคนนี้ชอบทำลายเนี่ยครับไม่ชอบมุดครับ ชอบแต่ความรุนแรงครับ อ๋อต้องอยู่ห่างไม่งั้นโดนหน้าเราแน่นอน พรานป่าครับ
ครับ
ผมว่าพรานป่าลองใส่ตรงไม้นี้หลังหนึ่งน่าจะโดน
นี่ครับผมใส่ด้านล่างนี่ครับโคตรดูดิทางไปแม่ง ดูครับตรงนี้มันมีทางไปนะ เห็นไหมครับ ทางไปนะครับดูขาวๆนะครับมีสายด้วย
สาวสวย
ระวังด้วยนะครับเดี๋ยวตกนะครับ
ตกก็ตกตกหลุมรักเราไม่เป็นอย่างนี้ เทียบ เทียบเหรอ ผมไม่กลัวผมไม่กลัวอารมณ์ผมไม่ใคร
ไม่ใส่ดีกว่าครับ
เนี่ยพรานป่าผมว่าใส่ตรงนี้อันหนึ่ง
ได้ทำไหม
โดนไหมพรานป่าว่าจะโดนไหม
โดนแน่นอนครับ
ผมว่ามันไม่ไปนะ
ไม่ไปก็
ดูไปดูมาแล้วมันจะเก่า
ไม่ไปเราก็ไปใส่ที่อื่นตามใส่ด้านบนอัน
เนี่ยตัวอะไรไม่รู้วิ่งครับ น่าเป็นตัว เนี่ยใส่ตรงนี้ได้
ตัว2018
โอ้มีคนนกเลยครับ ทางหนูนะ เราจะเน้นใส่ตรงหินนะครับ หรือหินครับ ดึงออกมานิดนึงครับทำผ่านไป เดี๋ยวมันโดนหินมันบีขึ้นมาโดนหิน โอเคครับ
เราต้องหมายนะครับทุกคน
ใช่ครับไม่หมายเดี๋ยว กับดักหายแน่นอนครับ นี่ครับวิธีหมายครับ ฟันใบไม้ครับแล้วก็กลับด้านนะครับเวลาตอนคืนมาส่องปุ๊บจะได้เห็นครับ เดี๋ยวไปดูตอนต่อไปกันนะครับ นี่ครับ เรา วางกับดักหนูเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ เรากำลังหาของป่าเอาไปกินที่พักของเรานะครับ พรานป่าสองคนกำลังหา ปี เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวกินตอนเย็นครับ นะครับ
ยังไม่ได้นอนจะนั่งกันยันเช้า
ตรงนี้คือขากลับเรา ใช่ครับ อ๋อผมลืมครับเราต้องตักน้ำก่อนครับน้ำไม่มีดื่ม น้ำตรงนี้ครับน้ำ เดี๋ยวซูมลงไปดู นี่ครับรู ของหนูนะ อย่างดีครับ พี่ผมว่าก่อนผมว่าทางหนูแถวนี้ดูมันเหมือนเก่าแต่มันมีเยอะนะ ตักน้ำเนี่ยตักน้ำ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  เนี่ยถอดสายยางตรงนั้นก็ได้ ถอดแล้วตักไป เดี๋ยวไม่มีทำกับข้าว
เย็นนี้เราที่ต้มยำมาม่า
ฮะต้มยำมาม่า เอาขวดลงวางดิเดี๋ยวมันหมด เนี่ย ผ่านปลากำลังตักน้ำนะ
น้ำเต็มแล้วครับพี่เธอ
ปิดได้รีบปิดแล้วเดี๋ยวน้ำมันแห้งครับ เดี๋ยวให้พรานป่าอีกคนนึงตักเอาถ้าไม่มีน้ำลงมาด้วยมีไม้ลงมาด้วย ดูดิมีไม้ในข้างในด้วย
มา
เททิ้งได้ไหม
มันบ่ออก
ไม่เป็นไรเราไม่ต้มมันก็ปลอดเชื้ออะไรไป กินได้หมด
พรานเอกมาไปไหน
ผัดเองมากครับ
เสือบจัดบจับมันสักอย่าง
ตักน้ำแล้วนะครับ ไปครับผ่านเอเรากลับที่พักกันก่อน ถึงเวลากลับที่พักแล้วนะครับ
พรานเอกมาตายเลยแล้ว เราตักน้ำหรือยังพรานพม่า
ว่าไงพรานมาตักน้ำยังครับ ตักแล้วเหรอโอเคครับ
ไปนอนด้านล่างได้นะกระท่อมนะ
โอเคโอเคแล้วแต่มึงอะ
เนี่ย
แล้วก็คุณเถอะครับ
ด้านล่างน่าจะมีกระท่อมอยู่
ครับครับได้แต่พี่ครับ นะพรานคนนี้นี่มันที่สุด เมื่อกี้ผมพูดผิดว่าเขาไม่มัน
อยู่น้ำตาแล้วครับตอนนี้ไม่เห็น้
จะรู ได้ไงว่ามันแล้วว่าเขามันหรือไม่มันเราต้องมาดูตอนกลางคืนนะครับ
ตอนนี้กินอ้อยแทนน้ำอยู่นะครับ
นะครับ
คือการ
วิถีชีวิตครับกินอ้อยครับตอนนี้ครับจัดโชว์เลยครับ
การชีวิต
นะครับ นี่อร่อยมากเลยครับ
ทางชีวิตก่อนครับ
ครับ เดินกลับที่พักกันครับ พรานเออยู่ข้างหลังนะครับ พรานเอไม่ชอบเดินนำนะครับ
ถ่ายด้วยโกย
ตอนนี้เราก็จะไปยามกับดักหนูของเรานะครับ
นี่เราเป็นตามดักหนู
ช่วงเช้าตอนนี้เราก็จะไปดู
ไปกันเลยครับ
กับดักของเราครับ ไปดูกันครับทุกคน อากาศหนาวมากครับทุกคน
บนดอยดูนะครับวิวก็สวยกันนะครับ
หลังแรกโอ้หลังแรกไม่โดนครับทุกคน โอ้หลังแรกไม่โดน
งงมากเลยครับ
ไปโดนนะครับดู
หลังแรกไม่โดนนะ
ล่างต่อไปนะครับ
ดวงพันเอกพม่านะครับ
ไป โดนครับโดนหนูต้องขาวครับโดนนะครับ
หรือว่าหลังสอง
โดนนะครับโดนหนูนะครับล่างที่สองนะครับนี่ครับ
โอ้
โอ้โหไงายท้องเลยครับ
เดี๋ยวผมลงไปดูของผมกันนะครับ
นี่ครับวิวนะครับ ช่วงเช้านะครับวิวสวยมากเลย
เอามันบรรยากาศลมโคตรเย็น
เสียดายนะครับเราไม่ได้มาหน้าหนาวจริงๆนะครับ
ดังนั้น
มันก็เลยแบบว่า ไม่มีทะเลหมอกนะครับ รอพันเอนะครับพันเอไปดู กับดักหนูข้างล่างนะครับ
โดนแล้วครับ
ผมว่าน่าจะโดนอยู่ครับ เมื่อวานไม่ได้ลงไปดูนะ โดนนะครับ
หนูต้องขาวอีกแล้วครับอีกตัวหนึ่ง
หนูท้องขาวนะครับ เราดูผลงานของ พานเอนะครับ โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยครับสุดยอดครับดูครับ
นี่ครับดูนะครับทุกคน
ตัวโคตรใหญ่ครับ ถ้าตอนกลางคืน พานเอไปดูน่าจะโดนใหญ่กว่านี้
ครับ
เราไปดูหลังต่อไปกันครับ เรามาดูหลังต่อไปกันนะครับ เอานะครับมาถึงหลังต่อไปนะครับ
โดนไม่โดนครับ
โอ้โหลั่นแต่ไม่โดนนะครับ ติดหางหนูนะครับ
ไม่โดน
ลั่นแต่ไม่โดนครับติดหางหนูครับ
นี่ครับเมื่อคืนนี้ผาดเอกพม่าใส่ให้ผาดเอนะครับ คนไม่
ไม่มานะครับทุกคน
ก็ใช่ครับคนไม่มาครับใส่ยังไงก็ลั่นอย่างเดียวครับไม่โดนครับ
ไม่ผ่านนะทุกคนแบบนี้ไม่ไหวเลย
เหงานี่เนี่ยเอ้า
น้องคืนนี้ไปสองใน ผาดเอกพม่านี่ลั่นไหลหลังนะครับไม่โดนสักตัวนะครับ แต่ก็โดนเยอะอยู่พอสมควรนะครับ
โดนประมาณเท่าไหร่ครับ โดนประมาณ40 ตัวครับ
จากใส่ไปประมาณสัก90กว่าหลังนะครับ โหลั่นไป เป็น20กว่าหลังนะครับ
ที่โดนเท่าไหร่40 ตัว
ลั่นเยอะที่สุดนะครับในตี้นะครับ
นี่ไง
ในพรานทั้งสามนะครับลั่นเยอะที่สุดนะครับ ผมใส่ไป3 อัน 3 หลังนะครับ3 อัน 3 หลังนะครับ เราดูของพรานเอกพม่ากันนะครับ
เป็นข้าวโพดหมดนะครับ
มันกินข้าวโพดหมดนะครับ ได้เป็นหนูตัวน้อยนะครับกินข้าวโพดอย่างนี้ มาดูพรานเอนะครับ
โดนไหมครับ
โอ้กับดักหายนะครับ
โอ้ดีด
ลั่นได้ไม่โดนอีกแล้วนะครับ โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม
ต่อเลยครับ ต่อพรานเอกพม่าครับ
เอ้ายังไงครับ
กับดักหายแล้วครับ
หายแล้วครับจังหวะนี้
เราลองชมนะ
โอ้ลั่นแต่ไม่โดนอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้วนะครับ
ดูนะครับนี่นะฮะ
ผมบอกแล้วว่าพรานคนนี้นี่ไม่มานะครับ ลั่นไม่โดนลั่นไม่โดนตลอดนะครับเมื่อคืนนี่ลั่น
สงสัยเมื่อคืน
20-30 กว่าหลังครับไม่โดนครับ
ลมมันจะแรงนะครับ หนูมันเลยวิ่งตื่นตัวอีกนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันนะครับ
ดูหลังอันนี้
นะฮะเรามาถึงหลังต่อไปของพรานเอนะครับโอ้ไม่โดนครับ
โอ้
งงมากเลยครับทางไป ดีมากแต่ไม่โดนครับ ไปติดตามชมหลังต่อไปครับ
หลังนี้ดักหายครับทุกคน
นี่ครับกับดักหนูหายนะครับ นี่ครับ
โอ้ทุกคน
ลั่นหางโดนหางนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ พรานไม่มีความมานะครับ ลั่นไม่โดนตลอดครับ
เสียดายเสียดายทุกคน
ดีครับผมไม่โชว์ฝีมือโชว์ฝีมือนี้กว่านี้อีก ผมโชว์ไปแค่5 หลังเองครับ นี่ครับ
อันนี้
หลังกับหายครับ
โดน หนูน้อยครับ
หนูน้อยนะครับ นะครับท่านผู้ชมดูครับ หนูอย่างนี้นี่ บ้านผมเรียกว่าลูกแตนครับ
อืม
นี่ครับดีดหัวแม่งเลยครับ
เอา มันก็เป็นรูปจังสีเนาะ ทุกคน
ดูรังต่อไปนะครับ
โอ้หลังนี้ไม่โดนนอน
ไม่ลั่นนะครับโอ้ทางยังสวย
เดี๋ยวความมั่นใจ
ตอนกลางคืนนี้ไปโอ้โห บอกได้เลยวิ่งวิ่งกันเต็มนะครับแต่ไม่โดนครับตอนกลางวันตอนเช้าไม่โดน
นะครับมาดูของผมบ้างนะครับ
พอเช้ามาไม่โดน
นี่นะครับพาเด็กก็โดนอย่างนั้นนะครับ
ลั่นนะครับโดนนะครับโอ้โหพระเอกอย่างหมานครับ เนี่ยเมื่อกี้ไม่มานะครับตอนนี้เริ่มมานะครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขอถ่ายทำด้วยนะครับ ลั่นอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้วนะครับนี่ครับหนูครับนอนตายเลยครับ
โดน โหหนู ตัวนี้ตัวนะครับเมื่อวานทำตกเลยไม่ได้ไปเอานะ นี่นะครับ
โอ้โหเมื่อคืนพรานเอกส่องแล้ว
ลืมหนูนะฮะ
แกะหนูแล้วใส่ต่อนะครับแต่ว่าลืมหนูไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งตัว
นี่นะครับ
นี่นะครับพรานเอกนะครับ
สามตัวนะครับ
โชว์นิ้วนะครับโชว์นิ้วนะครับ นี่
นี่นะครับ
ใส่กันเลยครับ
โคตรเท่เลย
เดี๋ยวเราไปดูรังต่อไปกันนะครับ
เดิน
เรามาดูของพรานเอกนะครับ
ครับหายครับทุกคน
กับดักหายนะครับ
จากร้านนี้ไม่มีเชือกครับทุกคน
นี่ครับดักอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่โดน
โดนนะครับ
ลั่นแต่ไม่โดนนะครับ
เสียอารมณ์นะครับจังหวะนี้
หาดเอนี่ ลั่นหลายครั้งแล้วแต่ไม่โดนครับ
ลั่นไปสองสามครั้งแล้วทุกคนสี่ครั้ง อะไรเดี๋ยวนี้ทุกคน
โดนผัดเอกนะครับ
โดนนะครับ
ลั่นนะครับโดนนะครับ
โดนอีกแล้วนะครับนี่นะฮะ
ดูนะครับตัวใหญ่ครับเหมือนตอนกลางคืนนะครับ
โอ้โห ถามตอนกลางคืนนะครับตัวแดงกันนะครับ
สุดยอดสุดยอดพลาดอีกโอ้อันนี้ก็โดน
นี่นะครับ
นี่ครับโชว์นะครับโชว์นะครับโชว์มือนะครับ
ครับ ได้
นี
คน่หมานนะครับ
ผัดเอกนะครับ
อ๋ออันนี้ก็โดนเหรอครับ
นี่ก็โดนครับทุกคน
โดนนะผัดเอครับโอ้ผัดเอตัวเล็กตลอดนะครับ <laughs> ตอนเช้านี่ผัดเอเล็กตลอดนะครับ
เอาโดนหมดแล้วอันนี้ก็โดน
นี่นะครับ
อันนี้ไม่โดนนะทุกคนเมื่อคืนก็ไม่โดน
ไม่ไปนะครับ น่าจะเป็นทางเก่าของมัน
นี่ครับคือไม่โดนตอนนี้จะโดนนะครับ โดนนะครับ
โอ้โหกับดักไข่นะครับ
นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับดีครับทุกคน
เอ้าดีดอีกแล้ว
ลั่นแต่ไม่โดนนะโดนห่างอีกแล้วนะครับ
หนูเล็ก โดนห่างหนูเล็กนะครับ ไม่ใช่หนูใหญ่นะครับเสียดายนะครับ
โอ้โหผลัดเอกลั่นตลอดเลยครับ ไม่รู้จะเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าให้ผมใส่ในโหโดนตลอดแน่นอนครับไม่มีคำว่าลั่น เดี๋ยวมีคลิปหน้านะครับผมจะ แข่งกันใส่นะครับ3 คนนะครับ
โอ้อันนี้ไม่โดน
นี่ครับไม่ลั่นอีกแล้วนะครับผลัดเอนะครับ นะพรานเอไม่ลั่นนะครับ
กล้องเฮีย นี่คือเอฟเฟกต์ในการล้ม
นี่ครับดูของพรานเอนะครับเนี่ยพรานเอครับ
แบบหายทุกคน
เมื่ อคืนโดนครับ
โอ้
ตึงขนาดนี้ลั่นอีกแล้วนะครับ
แล้วครับ
โอ้โหพรานเอนะครับ
นี่ครับหางหนูครับทุกคน
โดนทางหนูเล็กอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว ติดตามต่อไปนะครับ เราไปดูกันเลย นี่นะครับท่านผู้ชมครับโดนนะครับโอ้โห หนูท้องขาวนะครับ นี่ครับโดน เมื่อคืนนี้ลั่นไม่โดนครับตอนเช้าลั่นโดนนะครับ เต็มนี่ครับ
แต่ตัวจะเล็กขึ้นด้วย
เดี๋ยวเราไปชมตอนต่อไปกันเลย กับดักหายนะครับโอ้โหลั่นอีกแล้วนะครับติดหนูนะครับหนูท้องขาวนะครับ ดูกันครับ หลังนี้ไม่พลาดนะครับ ตอนคืนก็โดนครับ นี่ครับ นี่
คือหนู
ก็มาดูตอน ไปดูกับดักหนูเสร็จนะครับได้ประมาณนี้ครับตอนกลางคืนรวมทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันนะครับ รวมทั้งหมดก็ประมาณสัก100ตัวนะครับ <coughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะเราใส่กับดักไป180ครับได้แค่100ตัวนะครับ
ตอนนี้ก็จะแยกนะครับตัวผู้กับตัวเมียนะครับ
โดนหนูพุกตัวหนึ่งนะครับหนูพุกตัวใหญ่
นี่นะครับหนูปุ๊ก บนเขานะครับยังมีหนูปุ๊กด้วยโอ้
ดูพรานเอกครับพรานเอกพม่านะครับ พรานเอกกำลังนับกับดักอยู่นะครับกับดักครบไม่ครบไม่รู้นะครับ เราจะมาแบ่งกันนะครับ นี่ครับ
นี่ก็คือตัวผู้เหมือนกันนะแต่ ไข่มันยังเล็กนะครับ
หำ
ทำหนูมันยังเล็กก็เป็นตัวผู้เหมือนกันนะดูจากรูปร่างหน้าตาสลักษณ์ดูหน้าอกนะครับ อันนี้ก็ กวน อันนี้
เดี๋ยว เราไปดูตอนกลับกันนะครับเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะครับ
ตอนนี้ถึงเวลาตอนที่เราจะกลับบ้านแล้วนะครับ เส้นทางที่จะกลับบ้านนะครับดูนะครับ
เส้นทางอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตอนเราไปอยู่ครึ่งทางนะครับ บายกด ไปกันนะครับเดี๋ยวไปอยู่นี่ครับเราก็มาครึ่งทางนะ
นี่นะครับเ
เราดูวิวนะครับสวยไหมครับโอ้
ส้นทางนู่นนะครับด้านล่างนะฮะ
วิวอย่างสวยนะครับ นี่นะครับ
นี่นะครับ
วิวบนภูเขานะครับสวยมาก อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะ
นี่ครับเส้นทางกลับบ้านของเราแล้วครับ
ไปครับเราไปดูตอนไปถึงบ้านนะครับ ไปเลย
ไปดูกันถึงที่ถึงบ้านนะครับ เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมบ้างให้ทำคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้พวกผมบ้างนะครับ ขอบคุณครับ